นี่ ไอ้ที่บอกว่าพามาทำมาหากินเนี่ย พามาขอทานเนี่ยเหรอ
โอ้โหใช้คำว่าขอทานแรงมากนะเนี่ยเขาไม่เรียกขอทานเขาเรียกศิลปินเปิดหมวก
หลา
เออ
เปิดหมวกอือหือไม่มีหมวกสักใบนี่ขอทานชัดๆขันเนี่ย
แหมมันก็เป็นภาชนะวงกลมมันกันคล้ายๆหมวกเราสองคนเคยใส่หมวกที่ไหนแล้วก็ใช้ขันแทนเหมือนกันแหละ
อือหือไปน้ำขุ่นๆนะมึง
ไปน้ำใสก็เจอลูกชิ้นดิ
แน่นี่ไอ้ชายแล้วก็
อืม
นี่ นี่มันหน้าบ้านไม่ใช่เหรอเนี่ยปากซอยเนี่ยแล้วใครผ่านไปผ่านมาจำได้อายเขาตายเลยเนี่ย
ใครจะจำมึงได้เราใส่แว่นสักขนาดนี้
โอ้โห หน้ามึงเปลี่ยนมากเลยเนี่ยเนาะเปลี่ยนมาก
เออไม่มีใครจำได้หรอก ช่วยทำมาหากินแล้วกัน
อืม
ตีชิงตีชิงอย่าพูดมาก โอนอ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 โอนวลเลยโอนอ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 โอนวลเลยเอ้ยเอิงเอ้ยเอ้ยเอิงเอ้ยผู้หญิงที่ไม่มีผัวก็เปรียบเหมือนงัวที่ไม่มีเข่าจะเดินจะเหินมันก็ดองกระแดงเปรียบเหมือนหน้าแข้งที่ไม่มีหัวเข่ามีน้ำชาก็ต้องมีกาแฟมีจักกะแลก็ต้องมีขี้เต่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มีหนึ่งแล้วก็เท่ากับสองสองบวกสองก็เท่ากับสี่
เฮลเอาเฮลเฮล
เออเม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโลเม็ดแตงโมเรียกเม็ดก๋วยจี้
เอาเฮลเฮล
เออเอาเฮลเฮล
เอาเฮลเฮล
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 เอาเฮ้ย เฮลเฮลอย่างเดียวไม่ไปไหนเลย
ขอบคุณมากครับ
ตีมันนะ อาย คำเหี้ย รำคาญ
ไอ้หวัง ไอ้ชาย มึงคิดว่าแว่งแค่อังเลียวช่วยมึงไล่เหรอ มึงคิดว่ากูจับพวกมึงไม่ไล่เหรอฮะ นี่มึงตรวจต่ำถึงขนาดนี้เลย สิ่งไรไม่ตกก็ต้องมานั่งขอทางทำเองว่านี้ผม อย่างมึงก็ต้องถลกหนังหัวแล้วกลับหนังกูถึงจะไม่ไล่ ไอ้สัตว์ผมงอกซะขนาดนั้นเอาแว่นมาใส่นึกว่ากูจะ
อย่าเรียกว่าขอทานนะเว้ย
เรียกอะไร
ศิลปินเปิดขัน หมวก
กูสมเพชเวทนาพวกมึงยิ่งนัก โอ้ยกูไม่รู้จะขำยังไงวะเฮ้ยกูบอกแล้วไง อาชีพเราตักอ่ะมันไปไม่โลกโลก กูถึงได้เลขลังตับมาทำวงสตริงไงนะกูถึงได้ร่ำรวยไง
ไอ้ฮก
ทำไม
มึงแน่ใจนะที่มึงเลิกเล่นลำตัดอ่ะเพราะอยากจะไปเปิดวงสตริงอ่ะ อุมปะใบเซ
ไบเซ โท
โอ
ละเฮียละวาราชานางนางไหลมาทีโอ้ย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  นางนางไหลมาทีเสียงกงโพลีเขามีละบันนาเปียดโพ เพียโม
พ่อมึงดิ
อ้าวไอ้เหี้ยด่ากูทำไมเนี่ย
ไม่ด่าได้ไงอ่ะลำตัดใครก็ร้องอย่างนี้
เอาไปเราอย่างงี้เรายังไง
พูดให้ชัดก่อนนะถึงจะเล่นลำตัดได้ถึงจะร้องลำตัดได้
อย่างนี้ไม่ อย่างนี้ไม่ชักแล้วยังไงจะชักอ่ะนี่ก็ชักที่ส่วนแล้ว
ไปเล่นงิ้วจะเหมาะกว่านะพูดชัดเหรอ
ชักที่
ไหนลองพูดคำว่าถูกต้องดิ
ถั่วต้ม
อืมพูดคำว่าถูกต้อง
ถั่วต้ม
สุดยอดได้พูดคำว่าสุดยอด
สุดยอด
ล้อเล่นล้อเล่น
กูตั้งใจที่สุดแล้ว
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอมปะใบเซ
ไอเซ
โอละเฮ
โอลาเฮ โอลาชา
โอราชา นางนางไหลมาเทียโอ้ย นางนางไหลมาที่เสียนก่อนพ่อเดียวเขาเมียละมานะเปียดพ่อ
คนเหมือนก่อน
เฮีย พูดตรงๆเลยนะเสียงเฮียเนี่ยเฮียจริง
อ่ะ อ่ะเห็นไหม
หมาเยี่ยวสังกะสียังพ่อเสียงเสียอีก
พ่อมึงตายไอ้ยักแม่ ทำแค่อะไร กูถือว่าเป็นคำชมกันแล้วกันฮะ
ไม่โกรธ
เฮ้ย กูสมเพลมึงว่ะ อยากช่วยทำบุญด้วยนะ
สงเคราะห์ไปหน่อยเสีย
ไอ้สัตว์ขำเอาแว่นมาใส่มึงจะใส่ทำเหี้ยอะไรคงเขารู้จักมึงทั้งซอยทั้งว่าเข้าออกเนี่ย เอ้ยอันนี้ กูให้มึงเป็นการส่งตัวเอาไปซื้อยาย้อมผมนะไม่ต้องใส่แว่นกูอายแทงเอ้ย
จะให้ใส่ไปในขันนู่น
ยิงไอ้ศักดิ์ศรีไม่รับเงินจากมือกูด้วย ไอ้เหี้ยไล่แต่มึงสัญญาเราต้องไปซื้อยาย้อมผม ไอ้เหี้ยพูดมากเดี๋ยวไม่ให้เลย แต่ไม่เป็นไรกูถือว่ากูทำบุญกันแล้วกันนะ
เศษตังเสียให้ไปเถอะ
หน้ามึงนี่เหมือนลิงป่วยเลย ไอ้สักใส่แว่นนึกว่ากูจำไม่ไล่ นี่เขามืออาชีพ มึงมาเล่นข้างๆเขามึงไม่อายเขามั้งเหรอ เขาเล่นโคกแน่งเลย ถึงตาเขาจะบอกแต่เขาก็มีเมียเหล็ก เฮ้ย กูไปก่อนขอให้มึงโชคดีเว้ยฮะ มึงช่วยอายแทนกูด้วยนะเวลาของผักไปผังมา ไอ้หวังเอ้ยชีวิตมึงสิ่งไรไม่ตกขนาดนี้เลย กูไม่รู้จะยังไง เฮ้ย กูขอครึ่งร้อยนะ
เฮ้ย
วงนี้แม่งเล่นเพลงโดนใจกูมาก เฮ้ย มึงรักษาคุณภาพของวงมึงให้ดีนะแม่งเล่นเพลงได้โดนใจมากไอ้สัตว์ธรณีกลางแสง ลุกขึ้นมาทำเหี้ยอะไร มึงมึงจะลุกมาเตะ
ให้เราคืนมาเลยนี่ตายนะเว้ย
กูไม่ถือกับพวกเด็กๆอย่ามาเล่นกับกู
จะไปไหนก็ไปอย่ามาตอกย้ำเว้ย ใส่แว่นขนาดนี้มันยังจำได้เหรอวะ
บอกแล้ว ใครเห็นเขาก็จำได้นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อตายเหรอเล่นอยู่นั่นน่ะเพลงเศร้าอ่ะ